จ้า เพื่อนเพื่อนจ้า ยายจะพามาเก็บฟักทอง เนี่ยค่ะ ฟักทอง ขยับเขาเยบขยับขยับเข้ามาสิ เนี่ย เพื่อนเพื่อน ยายจะพาเก็บ ฟักทอง แก่แล้วค่ะ แก่จัดแล้วค่ะ จะพามาตรงนี้ จะพามาเก็บตรงนี้อีก นี่ นี่ ตรงนี้ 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 นี่ค่ะเพื่อนๆ เครื่องก็ร้อนแล้ว เนี่ยค่ะ แก่แล้วเก็บได้ค่ะเนี่ย แดดก็ร้อน นี่ค่ะ ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ เอาแค่นี้ ขอบคุณนะคะที่รับชม นี่ก็คือ เก็บฟักทอง เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย